สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รัก กลับมาถึงคอนโดแล้วนะคะ มาค่ะ วันนี้นะคะ นางฟ้ามี topic ดีๆ ละมุนต่อใจนะคะ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันก่อนนอนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากเล่าเรื่องของใครหรือพลังงานเกี่ยวกับใครส่งถึงนางฟ้า สารรักจากเขาถึงคุณนี่คือชื่อ topic นะคะ สารรักจากเขาถึงคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร คนบางใคร ใครบางคน คนอยู่ในหัวใจคุณหนึ่งเดียวหรือว่าสองเดียว สามเดียว ใครก็ได้ที่คุณนึกถึงเขา อ่ะ คุณนึกถึงใครก็คือคนนั้นนะคะ สารรักจากเขาถึงคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร ขอพลังงานไพ่ห้าใบนะคะ คุณผู้ฟังทานข้าวกันหรือยัง มีความสุขกันหรือเปล่า อาบน้ำขึ้นเตียงรอฟังนางฟ้าหรือเปล่าคะ เรามาดูค่ะ พลังงานห้าใบนะคะ สารรักจากใครถึงคุณตอนนี้ โอ้โห คุณผู้ฟังเห็นไพ่ไหมคะ Death and Rebirth คนที่เคยจบกันไปแล้วหรืออย่างไร ห้าเหรียญ ตอนนี้นะคะ มีคนคนหนึ่งนะคะ สารรับ สารรักจากใครถึงคุณนะคะ มาอีกแล้วค่ะ หมายเลขสิบสาม หมายเลขห้า หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบแปด คนเกิดราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร ราศีมีนนะคะ สิงห์ มีน พฤษภ มังกร มีสารรักส่งถึงคุณตอนนี้ ความที่คุณกับเขาอะจบความสัมพันธ์กันไป ดูสิ เดินออกจากชีวิตกันด้วยเรื่องอะไรหรอ ก็อาจจะเป็นเรื่องการงานการเงิน เพราะว่าห้าเหรียญคือการขาดแคลน เรื่องแบบว่าไปกันไม่ได้ด้วยเรื่องฐานะทางบ้านหรือว่าการแบบว่าติดขัดอารมณ์มันสวิงหลายสิ่งหลายอย่างจนคุณกับเขาต้องจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ แต่ภายใต้การจบความสัมพันธ์ Death and Rebirth อะ ใจคนเนี้ย คนคนเนี้ย เมื่อเดินออกจากชีวิตคุณน่ะ ทำไมยังห่วงหา ยังกังวล ยังอะไรอาวรณ์ เพราะอะไร เขานะคะ เขาคิดเสมอ คิดเสมอว่าใครล่ะ ที่จะแบบว่าไม่ห่วง ไม่ห่วง ไม่คิดถึง ไม่อยากเจอ ไม่อยากได้คุณกลับคืน ความเป็น The Empress ของคุณนะคะ กับหนึ่งเหรียญนะคะ ตอนนี้พลังงานสารรักจากใครบางคนนะคะ คือคนที่คุณตัดจบปล่อยมือปล่อยวางเดินหนี ปล่อยแล้ว แต่เขา อยากบอกว่า วันที่เธอปล่อยมือ วันที่เธอปล่อยมือใจฉันเองแทบบ้า ลองเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลืออะไร คุณผู้ฟังบอกไม่สบายยังจะซ่าร้องเพลง คือประมาณนี้เลย วันที่คุณปล่อยมือคนคนหนึ่งแทบบ้า คิดถึงคุณโหยหาคุณ วันที่คุณตัดใจใครคนหนึ่งแทบคลั่งฟุ้งซ่านทุกข์ทรมาน เพราะว่าคุณเอาจริงตัดจริงจบจริง เพียงเพราะเขากับคุณนะคะ แตกต่างกันด้านฐานะการงานการเงิน passion ในการใช้ชีวิต แต่คนคนนี้นะคะ ทุกวันนะคะที่เขาอยู่คนเดียวเขายังคิดถึงเขายัง แสวงหายังอาลัยอาวรณ์และอยากจะเริ่มต้นอยากขอโอกาสคุณมากๆเลย หนึ่งเหรียญใหญ่เนี่ยเขาอยากบอกว่าเธอให้โอกาสเราได้ไหม ให้เราได้กลับมาแก้ตัวได้ไหม คนหมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบแปด อยากบอกว่า วันที่คุณปล่อยมือไปอ่ะ เขากำลังจะเป็นบ้า แต่เขารู้ตัวว่ามันไม่ได้ละ เขาต้องตั้งใจ แบบ move on เริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่เพื่อไม่ให้เสีย The Empress อย่างคุณผู้ฟังไปอ่ะ หนึ่งเหรียญ The Empress ได้โปรดเห็นใจ มีคนกำลังขอความเห็นใจ เรียกร้องความสงสารจากคุณผู้ฟังนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณน่ะมีทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อมเป็นระดับ The Empress อะ จะคบใครจะเลือกเรียก เอาใครก็ได้แบบว่าแค่ส่ง location แบบ อืม กับคนที่คุณชอบคุณคลั่งไคล้คุณเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็มาถึงที่แล้ว คอยท่ารอเสียบรอสวบแล้ว แต่ว่าใจเขาตอนเนี้ยได้โปรดเถอะ เห็นใจเขาเถอะ จบครั้งเนี้ยมันจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะที่รัก จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เขาจะปรับปรุง เขาจะขยัน เขาจะไฟ เขาจะหา passion เพื่อให้เริ่มต้นโอกาสดีๆ หยิบยื่นสิ่งดีๆ แล้วก็มอบความสุขให้คุณอีกครั้งหนึ่ง คุณจะรับไหม นี่คือพลังงานไพ่วันนี้สารรักจากเขาคือขอโอกาสได้ไหม กลับมาได้ไหม กลับมาได้หรือเปล่า ได้โปรดเห็นใจ ได้โปรดเข้าใจว่าวันนี้ไม่มีคุณแล้วมันเศร้าใจ มันทุกข์ใจ ทุกครั้งที่เขาส่องเขามองคุณในโซเชียล ส่องมองคุณตามโทรศัพท์ที่เขาเซฟรูป เขาอาจจะเคยถ่ายรูปกับคุณไปนู่นนี่นั่นกับคุณทุกครั้งที่เขาเข้าไปดูรูปในโทรศัพท์ เขาทนไม่ได้ เขาคิดถึงคุณ เขาใจใจสลาย ปวดหัวใจ อยากให้คุณรู้ว่า เขาความคิดเขาตอนนี้นะคะ สารรักจากเขาถึงคุณคือสิ่งที่เขาคิดคือขอเริ่มต้นใหม่ก่อนได้ไหม เดี๋ยวจะยังไงก็ค่อยว่ากันต่อนะ นี่คือพลังงาน ห้า ใบแรกนะคะ เลข สิบสาม เลข สิบห้า เลข สิบแปด เลข หนึ่ง เลข หก เลข สิบหก ได้นะคะ ไปต่อนะคะ ห้า ใบแรกก็ toxic เลยอะเธอ เรามาดูค่ะ พลังงานห้าใบต่อไปสารรักจากเขาถึงคุณคือเรื่องอะไร ใช่ เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ สารรักจากเขาถึงคุณคือเรื่องอะไร ดูซิ ดูซิ พลังงานห้าใบเด้อ อีล่าสิหยิบไพ่ให้เด้อจ้า นางฟ้า เป็นคนที่ โอ้โห ราศีกุม ราศีมีน The Lover สารรักจากคนทางไกล The Sun คนเกิด ราศีเมถุน ราศีมีน ราศีกุม ราศีธนู อัศวินถือถ้วย เขาอยากบอกว่าที่รักครับ ตอนนี้วันที่พี่ไม่มีน้องแล้ว พี่ส่งพลังงานความรักความคิดถึงห่วงหาอาวรณ์ถึงน้อง น้องจะรู้หรือเปล่า คนเกิดเดือนมิถุนายน เดือนมีนาคม เดือนกุมภาพันธ์ เดือนธันวาคม เดือนมกราคม คิดถึงห่วงใยคุณ โหยหาซะเหลือเกิน อะไรที่มันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปเริ่มใหม่ได้ไหม แบบเราหันหน้ามาคุยกัน เราหันหน้ามาพูดกันได้ไหม อะไรที่มันทำให้แบบว่าเราไม่เข้าใจกันขุ่นเคืองหมองใจใดๆกัน ได้โปรดให้โอกาสเขาอธิบายได้ไหม คนคนนี้นะคะยังตราตรึงยังคิดถึงยังอยากมีความสุขละมุนโรแมนติกกับคุณเสมอ ไพ่ The Lover กับไพ่ The Sun เขาอยากบอกว่า สิ่งไหนใดเล่าที่ขาดหายไปในชีวิตพี่นั้น พี่สามารถที่จะอดรนทนได้ แต่หากแม้นสิ่งไหนใดเล่าเกี่ยวกับน้องต้องขาดหายไปจากชีวิตพี่ พี่อดรนทนไม่ไหวทนไม่ได้ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้ง คุณกับเขาอาจจะเกิดราศีธนู ราศีเมถุน ราศีมีน ราศีกุม คุณกับเขานะคะ อาจจะเกิดวันศุกร์ วันพฤหัส วันอังคาร วันอาทิตย์ วันจันทร์ได้ คุณกับเขาอาจจะเกิดปีมะโรง ปีมะเสง ปีมะเมีย ปีละกา ปีชวด ปีฉลู ปีขาน ปีจอได้ เขา อยากบอกว่าความเป็น The Lover เป็นที่รัก เป็นราชินีพระจันทร์ ทุกวันนี้นะคะ ตื่นมาส่องพระอาทิตย์ก็เห็นหน้าคุณ ส่องพระจันทร์ก่อนนอนก็เห็นหน้าคุณ ในวันที่จบความสัมพันธ์กันไป ทำไมทุกสิ่งเกี่ยวกับคุณ มันยังวนเวียนอยู่ในหัว เอาออกจากความทรงจำไม่ได้ ยังคลุ้มคลั่ง ยังฟุ้งซ่าน ยังฝังลึกอยู่ในเศษเสี้ยวของซิลิบัมของสมองเขา นอกจากเขาจะคิดเรื่องการงาน การเงิน passion ครอบครัว ดูแลพ่อแม่พี่น้องคนรอบข้างเขาแล้วเนี่ย เขายังคิดแต่เรื่องคุณ คิดถึงแต่คุณ โหยหาแต่คุณ คุณกับเขาครั้งหนึ่งก่อนที่จะเลิกลากันอาจจะรักกันมาก ตัวติดกันมาก สิงกันตลอดเวลามุดกันตลอดเวลา มาวันนี้ในวันที่มันจบไปแล้ว คุณปล่อยมือคุณออกจากชีวิตเขาไปแล้ว เขาอยากบอกว่า เขาจะไม่ทนค่ะ เขาจะไม่ทนอยู่กับความเจ็บปวด ทนอยู่กับความแบบว่าเดียวดาย เขาจะกลับมากระชากจิตวิญญาณของคุณ กระชากตัวคุณเข้าสู่อ้อมอกอ้อมใจเขาอีกครั้งนะคะ พลังงานไพ่วันนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า ออกแนวจิตวิญญาณนิดนึง ความเป็น The Magician กับ The High Priestess กับ The Lover เนี่ย คุณผู้ฟังรู้ไหม คนคนนี้นะ ไม่ว่าจบกับคุณไปห่างกับคุณไปเนิ่นนานแค่ไหน แต่ใจเขายังผูกพัน ยังฝังจิตฝังใจ ยังรู้สึกว่าเพิ่งเลิก เพิ่งเจอคุณอยู่เมื่อวานเอง หากแม้ว่าคุณกับเขาเลิกลากันไป สองวันไปจนถึง หก ปีบวกบวกบวกเนี่ย เขาอยากบอกว่าเราเพิ่งรู้สึกว่าเราเจอเธอเมื่อวานเอง ภาพความทรงจำเกี่ยวกับคุณมันยังตราตรึง มันยังแบบว่าทุกสิ่งเลยกลิ่นของคุณอบอวลตลบอบอวลหลับตาก็ยังนึกถึงผิวนุ่มๆแก้มนุ่มๆนุ่มๆตาหวานๆของคุณคนคนนี้นะคะ โอ้โห โรแมนติกขั้นสุดอะ ก็อย่างที่บอกตอนที่คุณคบกันอยู่ด้วยกันก็คงจะสิงกันทั้งวันทั้งคืนอะ คุณกับเขาเป็นคนที่ตัวติดกันและมี passion ดีๆต่อกันมาก แต่ด้วยเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องความสัมพันธ์ใดๆที่ต้องจบต้องปล่อยมือต้องเลิกลากันไป เขาคนนี้ไม่เปิดใจให้ใครเลย เขาอยากบอกว่าตั้งแต่เขาเลิกกับคุณ เขาไม่เปิดใจให้ใครเลย เขารู้สึกว่าความรักมันไม่โอเค เขารู้สึกว่าคนคุยเนี่ยไม่มีใครเทียบเท่าคุณ เขารู้สึกว่าทำไมนะ ความรู้สึก passion ด้าน สิบแปด บวกบวกด้านความต้องการ ด้านความดึงดูดกับคนอื่นมันไม่มีเลย แต่นึกถึงคุณน่ะ หยิบรูปขึ้นมาดู หยิบรูปคุณขึ้นมาดู แบบ หืม เขาอาจจะเอารูปมาหอมใกล้ๆ แล้วอยากจะพูดกับคุณว่าที่รักได้โปรดกลับมาได้ไหม ได้โปรดทิ้งความเจ็บปวด ทิ้งเรื่องราวที่มันไม่ดีเกี่ยวกับพี่ แล้วเรามาเริ่มต้นใหม่ได้ไหม คนคนนี้นะคะอยากเริ่มต้นใหม่ อยากยัดเยียดความสุขให้คุณเสมอๆ ประมาณว่าเขานะ ใจเขาฟูทุกครั้งที่เขาได้ส่องคุณไม่ว่าจะในโลกโซเชียลหรือว่าส่องทางมือถือส่องทางความรู้สึกระดับจิตวิญญาณ เซนส์ของเขานะคะ บอกกับตัวเองว่าคุณน่ะเหมือนยังไม่มีใคร คุณยังไม่ได้ชัดเจนกับใคร และเซนส์ของเขาบอกกับตัวเองว่าคุณก็ยังรักยังคะนึงหายังคิดถึงเขาอยู่เสมอๆเช่นกัน นี่คือสารรักจากใครบางคนส่งถึงคุณคือกลับมาได้ไหมรักกันเหมือนเดิมได้ไหม เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม เราจะทนุถนอมร่างกายหัวใจเธอ เราจะหอมเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า เราจะทำให้เธอมีความสุขทุกๆวันที่ได้อยู่ด้วยกัน เราจะทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้เธอกลับมารักเรา เช่นเคย นี่คือสารรักจากคนบางใคร ใครบางคนถึงคุณ และคุณผู้ฟังก็อิ่มยิ้มใจฟูเลย ราศีกุม ราศีมีน ราศีเมถุน ราศีธนู แล้วก็มีราศีมังกรออกมานะคะ ราศีสิงห์ด้วย เขาอยากบอกว่า อดีตที่ผ่านมา เขาอาจจะดูแลคุณไม่ดีเท่าไหร่ เขาอาจจะแบบ support คุณไม่ได้เท่าไหร่ แต่ตอนนี้เขาจะขยัน เขาจะสู้ เขาจะ fight เขาจะทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้เขามี money money เพื่อที่จะกลับมาในชีวิตคุณและอยากได้กำลังใจสารรักจากคนบางใคร ใครบางคนถึงคุณตอนนี้ เขาอยากได้กำลังใจ อันแบบว่าอิ่มเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจให้คุณน่ะเยียวยาเขาอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้นะคะ เขาไม่เคยปรึกษาใครเลยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว เรื่องลึกลับ เรื่องดีฟ เรื่องอะไร เขาสามารถคุยกับคุณได้ทุกเรื่อง คนคนนี้ชอบคุณตรงไหนรู้ไหม เขาชอบที่จิตวิญญาณของคุณน่ะมันงดงามเหมือนเขา คุณกับเขาอาจจะคุยกันมี passion กันแบบว่าเข้ากันได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แบบโดยเฉพาะเวลาอยู่ด้วยกันน่ะคุยเรื่องอะไรกัน แค่ทานข้าวไข่เจียวมองหน้ากันก็มีความสุขหัวเราะคิกคัก ดูการ์ตงการ์ตูนดูหนังอะไรด้วยกันก็คือแบบ happy ไปหมดเลย ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการนะคะ สารรักที่เขาอยากสื่อสารให้นางฟ้าอ่านไพ่บอกคุณคือกลับมาได้ไหม เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม สิ่งไหนที่เขาทำให้คุณเสียใจทิ้งมันไปได้ไหม ให้โอกาสเขาได้ไหม อะไรที่มันขัดสนขาดแคลน เขาจะพยายามเขาจะสู้เพื่อมีคุณอยู่นะคะ The Lover The Sun The High Priestess The Empress คุณคือที่สุดแล้วของคำว่าคู่ชีวิต คุณคือที่สุดแล้วของคำว่าคนรักที่ดีที่สุด คุณเป็นคนดีและเขาไม่อยากเสียคนดีๆแบบคุณให้ใครต่อใครมายื้อแย่งลุมถึงลุมแย่งไป เขารู้ว่ามีคนชอบคุณมากมาย เขารู้ว่ามีคนอยากจะขายขนมจีบซื้อซาลาเปาคุณ เขาอยากบอกว่าไม่เอาดิ ไม่ได้ดิ ห้ามนะ อย่าไปคุยกับใคร อย่าไปเปิดใจให้ใครนะ พี่รอน้องอยู่ตรงนี้ เขา manifest ถึงคุณหาคุณตลอดเวลาว่า รักเขาหลงเขากลับมาหาเขาได้โปรดสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลได้โปรดดลบันดาลให้คุณยังคิดถึงเขาเช่นเคย ยังรักยังห่วงเขาเช่นเคย นี่คือสารรักจากเขาส่งตรงจุกๆถึงคุณว่าเขาจะไม่ยอมให้คุณไปคบกับใครดิวกับใคร คุณผู้ฟังก็แบบถามฉันก่อนไหมว่าฉันอยากอยู่กับแกไหม <laughs> ถามฉันก่อนไหมว่าฉันอยากกลับไปไหม คุณผู้ฟังก็แบบ อื้อหือ สวยเลือกได้ ความเป็น The Empress The Sun น่ะสวยเลือกได้ ก็ไม่รู้สินะ นางฟ้าจบแล้วก็จบกันไป ขอลองดูกับคนใหม่บ้างใดๆเหล่านั้นน่ะ แต่เขาอะไม่ปล่อยค่ะ รักขนาดเนี้ย ลึกซึ้งขนาดเนี้ย ผูกพันขนาดเนี้ย จะปล่อยได้ยังไงล่ะ เฮือ เฮือ ไม่มีทางหรอก อย่าหวังเลย ใครจะได้มองหน้าน้องใกล้ๆ ใครจะได้ครอบครองร่างกาย อกอึมอึมสระบะหึ่มของน้อง แก้มนุ่มๆของน้อง ปอยผมน่ารักน่ารักของน้อง แววตาหวานเยิ้มของน้องอะ ต้องเป็นพี่คนเดียวที่ได้อยู่ใกล้ชิดสนิทแนบเนื้อนะคะ เริ่มขนลุกแล้ว ไปต่อนะคะกับพลังงานห้าใบ สารรักจากใครบางคน คนบางใครถึงคุณตอนนี้คือเรื่องอะไร เรามาดูซิ คุณผู้ฟังก็แบบ ชอบจังเลยอ่ะ เวลาแบบมีคนมาคลั่งรักแบบเนี้ย เขาไม่ได้แค่คลั่งรักนะคะ เขาจะกลับมาค่ะ เขาจะกลับมาทำให้คุณแบบว่าใจฟู เขาทนไม่ได้หรอก ถ้าเขาต้องเสียคุณไป ดูสิ Strength ราศีสิงห์ The Star มาราศีกุมซ้ำ ลมเมถุนตุลกุมซ้ำ ราศีมังกร ราศีกัน เขาบอกเลยว่าคนคนนี้นะคะ มองคุณงดงามเลอค่า Luxury Premium The Best คุณคือ คุณคือที่หนึ่งในหัวใจ หนึ่งเดียว หญิงเดียว ชายเดียวในดวงใจที่เขามีแล้วก็อยากจะมีตลอดไปจนสิ้นลมหายใจ เขารักคุณมากๆ ราศีสิงห์ ราศีกุม ราศีกัน ราศีมังกร อยากบอกว่า รักมากๆเลย คุณกับเขานะคะ อาจจะมี เอ่อ ตัวอักษรนะคะ ตัว T ตัว S นะคะ ตัว K นะคะ ตัว P นะคะ ตัว R ตัว M ตัว Q ตัว U นะคะ เป็นชื่อหรือนามสกุลหรือชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดใดๆก็แล้วแต่นะคะ เขาอยากบอกว่า สารรักจากพี่ถึงน้องตอนนี้คือพี่ส่องน้องทุกวัน พี่มองน้องทุกวัน พี่ชื่นชมหลงไหลได้ปลื้มเสน่หามั่นคงเหมือนเดิม คนคนนี้นะคะ เขาอะรู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีอีโก้ ไม่มีวันหรอกที่คุณจะง้อเขาจะโทรหาเขาจะ take action หาเขา คุณหยิ่งจะเย่อ เย่อหยิ่งจะแย่ <laughs> ประมาณนั้นน่ะ เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าแพรวๆ เย่อหยิ่ง สวยลึกสวยลับ สวยแสบ สวยแซ่บ เขาอยากจะบอกว่าน้องก็ทำแบบนั้นไปเถอะ พี่มีหน้าที่ง้อ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบแบบว่ายุ่ง ไม่ชอบง้อใคร ไม่ชอบเข้าหาใคร แต่กับคุณน่ะไม่ได้เลยอะ The Star Strength เขารักคุณ คุณคือหนึ่งเดียว คุณคือแสงเดือน แสงดาว แสงตะวันในชีวิตเขา ความเป็น The Sun กับ The Star ไพ่แบบนี้นะคะ ไม่ค่อยออกเลย เวลานางฟ้าเปิดคู่กันมันเป็นอะไรที่ The Best มากอะ The Sun The Star เก้าถ้วย Strength เขาอยากบอกว่ากลับมาเถอะที่รัก กลับมาให้พี่ อิ่มฟูใจฟู กลับมาเป็นปุยนุ่นสายไหม เป็นน้ำตาลกรวด เป็นแบบว่าไอศกรีม คุณผู้ฟังอาจจะมีพลังงานความบวกลบในตัวตนของคุณ คุณผู้ฟังอาจจะมีความเป็นหยินหยาง เวลาคุณจะแบบว่า so hot คุณก็ฮอตสุดติ่งกระดิ่งแมว เวลาคุณเย็นคุณก็เย็นยะเยือกประเหมือนเสมือนว่าน้ำแข็งขั้วโลกเหนือประมาณนั้นเลยอ่ะ เขาอยากบอกว่า ยอมแล้ว ยอมแล้วกลับมาเถอะ ขอโทษนะ ขอโทษได้ไหม อยากจะขอโทษ ขอโอกาส ขอทุกสิ่งอย่างเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเหวี่ยงคุณกลับมาในอ้อมอก อ้อมใจ เหวี่ยงกลับมาในชีวิตเขา ขอให้เขาได้มองหน้าคุณใกล้ๆ ได้โอบรัดโอบกอดคุณใกล้ๆ ชาวราศีสิงห์ ราศีกุม ราศีเมถุน ราศีธนู อยากบอกว่าณจุดจุดนี้นะ ให้เธอรู้ไว้เลยว่าเรายังไม่เปิดใจให้ใคร สารรักสารรับจากเขาคือเขายังตราตรึงยังฝังใจยังรักคุณคนเดียว ยังมั่นคงในยังชัดเจนในหัวใจว่าเขามีคุณแค่คนเดียว ยังไม่มีใครมาแบบว่านะ แทนที่คุณได้เลย แล้วคุณล่ะ เอาใครมาแทนที่เขาหรือยัง สิ่งที่เขาอยากถามคุณตอนนี้คือ มีใครเข้ามาแทนที่เขาหรือยัง ยังใช่ไหมล่ะ คุณผู้ฟังก็รักเขาเช่นกัน ประมาณนั้นนะคะ นี่คือสารรักจากเขาถึงคุณคือเขาจะกลับมาพยุงความสัมพันธ์ เขาจะกลับมาขอเริ่มต้น เพราะว่าเขาขาดคุณไม่ได้ ทุกๆครั้งที่เขาส่องคุณในโซเชียล เขาเห็นคุณกระดีกระดายิ้มเป็นปลาปิรันย่าโฉบไปโฉบมา เขารู้สึกว่าหงุดหงิดหนหวย แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเอานิ้วลงไปจิ้มไปกดไลค์ไปกดคอมเมนต์ เขากลัวปลาปิรันย่าจะกัดจะสวบจะงับเขา <laughs> ประมาณนั้นน่ะ เขารู้ว่าคุณน่ะร้ายกาจเสมือนปลาปิรันย่า จิ้มไม่ได้เลย กดหัวใจไม่ได้เลย คอมเมนต์อะไรไม่ได้เลย คุณพร้อมสวบพร้อมบล็อกเขา แต่เขาอยากจะบอกว่าก็เธอน่ารักอะ เราอยากเม้นอยากแซวบ้างอะ ไม่ได้หรอ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากทำนะ เขาอยากบอกว่าหากแม้นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมีจริงนะคะ ช่วยดลบันดาลให้คุณเนี่ยกลับมารักเขาเหมือนเดิมได้ไหม กลับมาให้ใจให้กายให้ความสัมพันธ์ให้ความชัดเจนเขาเหมือนเดิมได้ไหม ราศีสิงห์ ราศีกุม ราศีเมถุน ราศีธนู ราศีมังกร อยากบอกว่าคุณน่ะ The best in my heart ที่สุดของหัวใจอ่ะ ไม่มีใครมาแทนที่คุณและเขาจะไม่ยอมให้ใครมาแทนที่เขาด้วย เขาจะสร้างความหึงหวง เขาจะ manifest ถึงบุคคลเหล่านั้นว่าอย่ามายุ่ง อย่ามาใกล้ ให้คุณรักเขาหวง หวงเขาคนเดียวนะคะ ให้เธอรักหัวปักหัวปั๊ม ให้เธอหลงในคำทุกคำพูดจา นะโมพุทธาใดๆก็แล้วแต่ ต่อให้ต้องมูเป็นเก้าวัดสิบวัด เขาก็จะทำเพื่อให้คุณรักเขาหลงเขา ส่วนตัวคุณผู้ฟังนั้นก็เช็คเรตติ้งสวยๆไปเลย อยากจะให้ใครแบบว่า เออ สนใจก็เช็คเรตติ้งไป แต่หัวใจ ด้านลึกด้าน deep ของจิตวิญญาณนั้นต้องมีแค่เขาคนเดียว นี่คือสารรักจากเขาถึงคุณคือ เขาจะกลับมายื้อแย่งแข่งขัน กระชากหัวใจ กระชากร่างกายคุณให้กลับมารักเขาหลงเขาเช่นเคยนะคะ พลังงานดีงามมากเลย เขานะคะอยากบอกว่าเธอก็รู้อะว่าเราอะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่ายุ่งกับใคร มีอีโก้เยอะแยะมากมาย ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่กับเธออะเรายอมหมดใจ คนคนนี้นะคะเขาอาจจะยอมคุณมากๆเลยตอนที่คบกัน เขาอาจจะดูแลคุณดีมากๆตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาอาจจะทำเสมือนคุณเป็นนกน้อยในกรงทองของเขาเลยด้วยซ้ำ อยากได้อะไรก็พาไป อยากกินอะไรก็พาไป อยากไปเที่ยวไหนก็พาไป ความแบบ ทุกสิ่งอย่าง แต่มันจะต้องจบกันเรื่องด้วยเรื่องใดนางฟ้าก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เขาอยากให้สิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าความน่ารัก ความสวย ความเซ็กซี่ ความเอาเขาอยู่ ความตัว top on top ของคุณน่ะ คุณกับเขาอาจจะมี passion ที่ดึงดูดกันมากด้าน สิบแปด บวก อยู่ใกล้ใครนะคะ เขาก็ไม่รู้สึกว่าปิ๋วอุ่นอิ่มละมุนในหัวใจเท่าอยู่ใกล้คุณ เขารู้สึกว่าแบบอยู่กับคุณเนี่ย โอ๊ย อยากจะ stop อยากหยุดเวลา อยากให้มีแค่คุณกับเขา ไม่อยากให้มีใครเข้ามาวุ่นวายขายปลาช่อน ไม่อยากตื่นไปทำงานเลย อยากอยู่แต่บนเตียง อยากอยู่แต่ในห้อง เพราะว่า passion ที่เขามีต่อคุณมัน deep มันดิ่ง มันสุดยอด คุณคือความสุดยอดมากๆในชีวิตเขาที่ผ่านมา และทำไมเขาจะต้องให้ความสุดยอดนี้ไปอยู่กับใครล่ะ ไม่ได้ ไม่ยอม ไม่ให้ <laughs> นี่คือพลังงานวันนี้นะคะ เขาจะเอา เขาจะเอาคุณคืน เขาต้องการคุณ เขาจะกลับมายื้อแย่งแข่งขันกับทุกคนและจะกำจัดทุกคนแบบ The Weakest Link อ่ะ คือกำจัดทุกคนที่เข้ามาจิจ๊ะจอแจวอแววุ่นวายขายปลาช่อนกับคุณ เพราะว่าคุณจะต้องเป็นของเขาคนเดียว เป็นดั่งแก้วตาดวงใจ เป็นดั่งเพชรเม็ดงามที่เขามีแล้วเขาก็อยากจะอวด คนคนนี้นะคะ ตอนที่เขาเคยคบคุณจีบคุณรักคุณเป็นแฟนกับคุณนะตอนนั้นน่ะเขาชอบอวดกับทุกคนว่าแบบคุณน่ะสวยน่ารักเซ็กซี่มีดีทำอาหารเก่งแบบเป็นคนเจ้าระเบียบเนียบเป๊ะเก่งงานเก่งการพูดเพราะเขานะคะมีความสุขมากๆที่ได้อวดคุณณจุดนั้นณจุดนี้เขาอยากกลับมาอวดคุณอีกครั้งหนึ่งและคุณผู้ฟังอะอยากกลับเข้ามาในชีวิตเขาหรือเปล่านี่คือสารรักจากคนบางใครใครบางคนส่งถึงคุณจุกๆว่าให้รอเลยเขาจะกลับมาขยี้ขย้ำแล้วก็ยัดเยียดความสุขให้คุณอีกครั้งหนีไม่พ้นหรอกหนีอะไรก็หนีได้แต่น้องจะหนีหัวใจไม่ได้น้องจะหนีพี่ไม่ได้เพราะว่าพี่ตามรักตามเสน่หาน้องมาเนิ่นนานแสนนานแล้วนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่ถึงคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะจบเถอะพอเถอะมันแบบว่าดูแบบ เลี่ยนมาก เขาอยากบอกว่าเธอคือดวงใจ เธอคือแก้วตา เธอคือนกน้อยในกรงทอง เธอคือสุดที่รัก เธอคือคนที่เขายอม และเธอก็คือคนที่จะต้องอยู่กับเขาตลอดไปจนตราบสิ้นลมหายใจนะคะ นี่คือสารรักจดหมายลับที่เขาให้นางฟ้าเปิดสื่อสารถึงคุณ คนคนนี้เป็นคนโรแมนติกละมุน แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าแมทกับคุณด้าน สิบแปด บวกมากๆ แค่แบบว่าลูบไล้ความรู้สึกอะไรบนร่างกายคุณอะ คุณก็แบบ อืม วาด วาบหวิวกิ้วกิ้วกับเขาแล้วอะ ณ จุดจุดนี้เขาอยากให้มีโมเมนต์นั้นเกิดอีกครั้งหนึ่ง เขายังจดจำกลิ่นกาย จดจำหน้าคุณใกล้ๆ จดจำผิวพรรณรูปร่าง ส่วนเว้าส่วนโค้งของคุณยังจดจำได้หมดทุกอนูตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่ว่าจะจบกันไปเนิ่นนานแค่ไหนเขายังมีคุณตราตรึงฝังลึกอยู่ในซิลิบัมของจิตวิญญาณที่รักมากเหลือเกิน เสน่หามากเหลือเกิน แล้วก็คิดถึงมากเหลือเกินนะคะ happy happy นะคะ คุณผู้ฟังฝันดีราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบายนะคะ